สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนน้องๆทุกคนนะครับในการหา Robux แบบฟรีๆนะครับในด่าน Please Donate นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นร้านของพี่เนาะพี่ก็ขายไปแล้ว5 Robux นะครับ ก็คือมีคนมาซื้อของพี่แล้ว1ชิ้นนั่นเอง พี่ก็ได้วางขายไปกี่ชิ้นวะ1 2 3 4 5พี่ได้วางขายของในร้านพี่ไปทั้งหมด5อย่าง 5 ชิ้นนะครับ โอเค พี่จะไม่พูดเยอะ เดี๋ยวพี่จะไปสอนวิธีลงขายในร้านของตัวเอง เพื่อหารายได้ Robux แบบฟรีๆกันนะ โอเค ไปดูกันเลยแบบ step by step มาครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้น้องๆทุกคนนะ มากดที่รูปจุด3จุดตรงนี้เนาะ กดปึ๊บเข้าไป จากนั้นก็มากดที่คำว่า create ตรงนี้เนาะ กดปึ๊บเข้าไป แล้วมันก็จะเข้ามาในเว็บไซต์ของ Roblox Creator Hub นะครับ แล้วเราก็ไปกดที่คำว่า Login ตรงนี้เลย กดเข้าไปปุ๊บ เราก็ล็อกอินบัญชี Roblox ของเรา เมื่อล็อกอินเข้ามาปุ๊บ ให้เรามากดที่คำว่า Dashboard นะ อันนี้ พอกดคำว่า Dashboard แล้วนะปุ๊บ ให้เรามากดที่ตรงนี้เลย พอกดเข้ามาปุ๊บ ให้เรานะเลื่อนมาที่คำว่า Passet ตรงนี้เนาะ พอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ ซึ่งไอ้5รูปเนี้ยก็คืออันที่พี่ทำขายไว้ในด่านเมื่อกี้ที่พี่เอาให้ดูของทั้ง5ชิ้น โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเราจะทำขายยังไง ก็คือเราก็มากดอันนี้ Create Part ตรงนี้นะ กดเข้าไป จากนั้นนะ ให้เราเลือกรูปภาพที่เรามี โดยการกด Change ตรงนี้ รูปภาพจะต้องเป็นนามสกุล JPG PNG แล้วก็ BMP เท่านั้นเนาะ โอเค พี่จะเอารูปภาพพี่มา นี่พี่ก็จะเอาไอ้ตัวนี้แล้วกัน เนี่ย ไอ้หนุ่มหล่อคนเนี้ย โอเค พี่ก็กด Open เข้าไป จากนั้นเราก็ตั้งชื่อให้รูปว่า Young Man แล้วกันนะ พี่ใช้ชื่อนี้ นี่นะ นี่คือชื่อรูปของพี่ว่า Young Man น้องๆจะตั้งอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วเราก็เขียนคำบรรยายอะไรก็ได้แล้วแต่น้อง พี่ก็จะเขียนว่า thank you for buy me <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ ขอบคุณที่ซื้อฉัน อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็กดคำว่า create part ตรงนี้ปึ๊บ เรียบร้อย พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวรูปมันก็จะขึ้นเอง ตรงนี้มันยังขึ้นว่า off sale อยู่นะ น้องๆยังไม่เสร็จ เพราะว่าเรายังไม่ตั้งราคา เรากดเข้าไป แล้วเราก็กดที่คำว่า sale ตรงนี้นะ จากนั้นให้เรากด item for sale เนี่ย กดตรงนี้กดเปิดปึ๊บ แล้วเราก็ตั้งราคา ที่จะตั้งสัก 10 บาทแล้วกัน นี่ 10 บาท เราจะได้จริงๆประมาณ 7 Robux เนาะ เหมือนโดนหักไป 3 เหรียญ ประมาณนี้ โอเค พี่ก็ตั้งราคาแล้วนะว่า 10 เหรียญ 10 Robux แล้วเราก็กด Save Change ตรงนี้ เปิบ เรียบร้อย ไหนดูซิว่า โอเค มันก็ขึ้นแล้ว 10 Robux จากนั้นเราก็กดเข้าไปที่เกม Roblox กันเลยว่า ไอของเนี่ยมันเข้าไปในร้านของเรายัง ไปครับ เราก็จะเข้าด่าน Please Donate เหมือนเดิมเนาะ ไหนดูซิ ไปครับ เราจะไปเปิดร้านกัน ปึ๊บ ไหนของเข้ายังดูซิ นี่ไง ของเราก็มาแล้วที่เราลงขายไปเมื่อกี้ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ 10 เหรียญ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะน้องๆ แล้วก็วิธีการตั้งชื่อร้านอะจะตั้งตามพี่ก็ได้นะ พี่เขียนว่าถ้าเกิดว่าคุณอุดหนุนของของฉัน ฉันก็จะกระโดดให้คุณดู 5 ครั้งอะไรแบบนี้ <laughs> โอเค ก็เนี่ยเห็นป่ะพี่ก็ได้ขายไปแล้วประมาณ 5 Robux นี่พี่เพิ่งสร้างร้านเลยนะ เพิ่งขายได้เมื่อวานนี้เอง ไม่รู้เขาซื้ออะไรไป เนี่ยพี่ได้มาแล้ว 5 Robux แล้วก็ Robux จะเข้าตัวเราเนี่ย ไม่รู้เมื่อไหร่นะ พี่ว่าน่าจะไม่เกิน 7 วันมั้ง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี Robux เข้าตัวพี่เลย แต่ว่าน่าจะประมาณ 7 วัน Robux ก็ถึงจะเข้าตัวเรา เนี่ยเราก็ยืนรอไปครับ เดี๋ยวก็คงจะมีคนมาซื้อเองแหละ <laughs> โอเคครับ ก็เป็นการสอนหา Robux แบบเบื้องต้นเนาะ ก็คือผมมั่นใจว่ายังไงก็ต้องมีคนใจดีมาซื้อน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ อย่างแน่นอน ก็สำหรับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาน้องๆ และคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ